มาค่ะ มาที่ลัคนาราศีสุดท้ายแล้วนะคะ หมวยเลือกไพ่เด็กนี้ให้อาคานอมนะคะ ก็หมวยก็เป็นตัวแทนละกันนะคะ ฝีมือน้องดอลล่า กำลังวิ่งซนอยู่ โอเค ก็ ลัคนาราศีตุลเป็นของหมวยเองนะคะ เดี๋ยวเรามาดูโนว่าการงานชาวตุลจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ ดูแบบโดยรวมทั่วไปนะ สุ่มแบบโดยรวมทั่วไปนะคะ อาจจะตรงหรือไม่ตรงก็ได้นะคะ ฟังเพื่อความเพลิดเพลิน แต่ว่าถ้าใครแม่นก็นำไปเป็นไกด์ไลน์ได้ 80% เลยนะ มา การงานค่ะ เริ่มค่ะ The Empress ค่ะ 1 เหรียญ โอ้ energy ดีมากเลยนะตุล อัศวินถือไม้เท้าค่ะ 10 เหรียญค่ะ 9 เหรียญ ใต้สำรับเป็น The Star โอเค ก็จะเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ทำงานเก่งในช่วงนี้ในเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ทำงานเก่งหาเงินเก่ง แล้วก็เงินแล้วก็ งานเนี่ยปังมาก คุณน่ะขยันขยันมากกว่าผิดปกติในเดือนนี้นะคะ แล้วก็ passive income รายได้เข้ามาเต็มเลยคือ 10 เหรียญนะคะ แล้วก็เดี๋ยวอาจจะมีเหมือนแบบว่า งานเก่าๆ เจ้านายเก่าๆ อาจจะมาทาบทามให้คุณนะกลับไปทำงานกับเขาก็ได้ เพราะว่า เขาเล็งเห็นว่าคุณเป็น The Star การที่เป็น The Star ตรงนี้ก็เหมือนแบบว่า ถ้าทำเหมือนอย่างหมวยอย่างเงี้ย ก็จะมีเหมือนแบบเป็นที่นิยม มีผู้ชมมากขึ้น มีคนติดตามมากขึ้น แล้วก็เหมือนแบบว่าอาจจะเหมือนแบบว่า เข้าหาเรามากขึ้นน่ะ ประมาณนี้น่าจะเป็น energy ที่ดีๆ แล้วแบบว่ามีคนเข้ามาหาอะไรประมาณนี้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของงานนะ เดี๋ยวเรามาต่อ The Empress ก็คือจักรพรรดินีสามารถทำได้ทุกอย่างนะคะ ไม่ย่อท้อเลยนิ่งแบบว่า ก็ทำได้เท่าที่เหมือนแบบว่า ความรู้ความสามารถตัวเองอะประมาณนี้นะคะ ก็เดี๋ยวเรามาดูเนาะว่าหัวข้อการเงินจะเป็นอย่างไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเราก็เร่งรีบไปต่อความรักกันเลยเนาะประจำเดือนพฤศจิกา แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อนนะคะว่าถ้าหมวยว่างเนี่ยก็จะทำความรัก แต่ถ้า ไม่ว่างจริงๆ ก็อยากจะขอพาร์ทไปก่อน หรือว่าเลื่อนไปก่อน แล้วก็ไป start date ที่เดือน December เลยเอ้ยอ๋อ December ใช่เดือน ธันวาเนาะ โอเค เงินค่ะ The Hermit 7 ดาบ 4 ไม้เท้า 8ไม้เท้าค่ะ 6ถ้วย ได้สำรับเป็น 9ถ้วยค่ะ คือช่วงเนี้ยคุณน่ะ ไม่ค่อยได้ใช้เงิน แล้วก็อันไหนที่มันแบบว่าจะต้องมี ค่าใช้จ่ายหัวแตกหรืออะไรอย่างเงี้ย คุณไม่ใช้เลยนะ แล้วก็จะมีเรื่องที่น่ายินดีเข้ามานะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการเงิน อาจจะได้เฉลิมฉลองหรือว่าโชคลาภเข้ามาได้ด้วยนะคะ มาจากคนที่อายุน้อยกว่าจะนำโชคเรื่องของเงินมาให้นะคะ อาจจะเป็นเพศตรงข้ามหรือว่าลูกน้องบริวารก็ได้นะคะ ตรงนี้คุณเหมือนแบบว่า เร่งแล้วก็มุ่งแต่หาเงินหลายๆช่องทางอันไหนที่แบบว่าทาเลนต์ของตัวเองความสามารถของตัวเองอะที่เหมือนแบบว่าจะหาเงินมาได้อะคุณทำเต็มที่เลยแล้วก็รู้สึกเหมือนแบบว่ามีความสุขที่จะทำกับมันแล้วก็มุ่งมั่นที่จะหาเงินมากในเดือนนี้ประมาณนี้นะคะ เหมือนแบบ เข้ามาง่ายๆอะโดยไม่ต้องแบบว่าเสียเวลามากแป๊บหนึ่งคุณก็ได้เงินกินขนมแล้วอะไรประมาณนี้นะคะ มา หัวข้อสุดท้ายหัวข้อของความรักนะคะ ว่าความรักจะปังไหมนี่ปังมาทั้งสองหัวข้อแล้วนะหัวข้อสุดท้ายจะปังไหมมาดูกันดีกว่าเนาะ เริ่มค่ะ เด็กถือเหรียญ มุ่งเดี๋ยวแม่เก็บ แล้วก็6เหรียญค่ะ ราชาถือไม้เท้า ดอลลาร์ซิ่งค่ะ โครมเลยโครมลงมาเลยนะคะ โต๊ะรีดผ้าดีไม่ทับตัวเอง2เหรียญค่ะ ดอลลาร์ซิ่งค่ะ ได้สำหรับเป็น6ไม้เท้านะคะไพ่แห่งชัยชนะ Victory นะคะก็ ความรักอ่ะเดี๋ยวคุณจะได้พบเจอคนที่อายุน้อยกว่านะคะคนที่จะมามอบความรักให้ความมั่นคงให้แล้วก็ Infinity ไม่รู้จักจบเลยก็เหมือนแบบว่าอาจจะมา ทำให้คุณสบายใจพาคุณกินข้าวมาเปย์คุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าตอนนี้ณนาทีนี้เดือนปัจจุบันนี้นะคะคุณมีออร่ามากสำหรับคนรักแล้วก็คนที่จะมารักคุณนะคะเขาเห็นคุณเป็นแบบนี้เลยเป็นแบบว่า The Star เลยแล้วก็ คุณน่ะ ได้รับชัยชนะอามวยแถมแล้วกันไพ่ The Hierophant คนคนนี้จะมาพร้อมกับ สายโมที่คุณเคยขอไว้แล้วก็ สิ่งศักดิ์สิทธิ์อะจะส่งคนคนนี้มาให้ได้รับชัยชนะนะคะเขาจะเลือกคุณนะแล้วเขาก็เหมือนแบบว่าจะพยายามชนะใจคุณให้ได้แล้วก็จะมาเป็นแฟนคุณให้ได้ก็ลองสังเกตนะคนที่อายุน้อยกว่าเข้ามานะคะก็ไม่ได้ขี้ริ้วขี้เหร่แล้วก็มาเหมือนแบบว่าพร้อมเปย์อ่ะเหมือนแบบพาคุณไปกินอะไรอย่างเงี้ยก็จะพยายามหาในสิ่งที่คุณชอบเขาก็จะเปย์คุณทางนั้นแหละ ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูนะคะว่า ไพ่ Oracle จะบอกอะไรบ้างนะคะ ในความรักความสัมพันธ์ของคุณนะ <coughs> เริ่มค่ะ Make the effort นะคะ เป็นความรักที่จริงใจนะ จะได้ความรักคนที่จะเป็นแบบว่า จริงใจไม่โกหกคุณ แล้วก็แบบอยากมีคุณจริงๆ เขาก็จะ แสดงให้คุณเห็นประมาณนี้นะ Worth waiting for ค่ะ เป็นคนที่คุณนะไปมูมาจริงๆ แล้วขอต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาจริงๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นฝ่ายตรงข้ามได้นะคะ Trust ความรักครั้งนี้สามารถเชื่อใจกันได้นะคะ คุณสามารถ ลุกขึ้นมาเชื่อใจความรัก ของคุณอีกครั้ง แล้วก็ความรักกับคนที่เข้ามาได้อีกครั้ง This could be the one นะคะ เขาเลือกคุณแล้วอะยังไงก็ต้องเป็นคุณน่ะ เขาก็จะพยายามให้ได้นะคะ เนี่ย very soon เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะได้มีการเปิดใจนะ นี่ express your love อย่างกะทันหันนะ เขาจะมาอย่างกะทันหัน เพราะว่าเขา เห็นคุณเหมือนแบบว่า มีคนเข้ามา แล้วก็รู้สึกว่าช่วงนี้คุณมีเสน่ห์ เขาก็เลยเหมือนแบบว่าไม่อยากจะเสียคุณไปอ่ะ รีบทำแต้มทำคะแนนเถอะประมาณนี้ นะ คำตอบของนางฟ้านะคะ ว่าจะปิดจบความรักของคุณว่าอย่างไรบ้าง รีบเลย แบตเตอรี่โทรศัพท์จะหมดแล้ว <laughs> โอเค คำตอบนะ Choose and Direction เขาเลือกคุณอยู่แล้ว คนนี้แหละที่เหมือนแบบว่าจะเป็นอีกครึ่งหนึ่งของชีวิตที่เขาจะใช้ก็คือเหมือนแบบว่าจะใช้ชีวิตแบบเป็นครอบครัวเลย เขามองคุณแบบนี้เลยนะ Yes แน่นอน ไม่หนีไม่พ้นน่ะ มีการวางแผนไว้ด้วย Yes อีกใบนะว่า ใช่ สิ่งที่หมวยพูดนางฟ้าบอกโอเค ใช่ Ask for Angel นะคะ ก็ มูเอาไว้ก็ต้องได้สิ่งนั้นถึงเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวก็มานี่เห็นไหมถึงเวลาแล้วก็ขึ้นมาเลย perfect timing นะคะ ได้สำรับ in the near future ก็สวยๆหล่อๆในที่ของตัวเองไปเลยนะคะ เดี๋ยวเขาก็จะมา เป็นคนที่ คุณรักเองประมาณนี้ เขาจะพยายามมีคุณให้ได้ในชีวิตแหละ ถ้าเป็นคู่กันแล้วยังไงก็ไม่พ้นนะคะ ยังไงก็ หนีกันไม่พ้นอยู่แล้ว มาดูไพ่ Zodiac ว่าจะมีชาวลัคนาราศีอะไรที่เข้ามา ยัดเยียดความเป็นแฟนให้ <laughs> ไม่พูดหยาบคายนะคะ ออกสื่อพูดบ่ได้เด้อ <laughs> มา Aries ค่ะราศีเมษ Scorpio ค่ะ พิจิก และ Libra ค่ะ ราศีตุลด้วยกันเองซ้ำเปิดเพิ่มนะคะ Sagittarius ค่ะ ราศีธนู ก็มีเมษ ธาตุไฟมาเด่นนะคะ เมษกับธนูแล้วก็น้ำเป็นพิจิก Libra เป็นลมด้วยกันเองนะคะ ก็ดูได้เป็น guideline นะคะ ทางลัคนาและราศี โอเคเหมือนโดนกระดาษบาดนะ แล้วก็เลือดไหลตรงแบบว่าจมูกเละมามันก็คือเรื้อรังไม่หายสักทีนะ บาดแล้วบาดอีกทุกทุกวัน everyday ก็ เว่นเวอร์นิดหนึ่งโอเค ก็ขอจบชาวลัคนาราศีตุลแต่เพียงเท่านี้นะคะ ถ้าตรงก็นำไปเป็น guideline ได้ 80% เลยนะคะ ยินดีด้วยปังทั้ง3หัวข้อเลยไม่หนีไม่พ้นชนะเลิศคือตุล โอเค มาแล้วคลิปส่งท้ายนะคะ ก็เดี๋ยวอาจจะมีกิมมิคอะไรแบบนี้เรื่อยๆ เพราะว่าเข้าเดือน December แล้วเดือนธันวาเป็นช่วงแห่งเทศกาลแล้วหมวยก็ชอบด้วยนะคะ เดี๋ยวก็จะมีbackground ข้างหลังเนี่ยแหละตกแต่งเป็นไฟคริสต์มาสตามเดิมตามธีมเดิมแล้วก็จะอาจจะแบบว่า มีอะไรแบบนี้มาให้ทุกคนลูกเล่นที่จะไม่ใช่หน้าแกงจืดอะไรแบบนี้นะคะ ก็จะแต่งแบบสวยๆเลย มอบเป็นของขวัญส่งท้ายปีให้กับ FC ที่มาดูทุกท่านนะคะ แล้วก็ อย่าดูเพียงอย่างเดียวนะ มากดไลค์กด Subscribe นะคะ แล้วก็มาคอมเมนต์กันเยอะๆ อย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งแจ้งเตือนนะ ปุ่มติดตามอะไม่พอนะ ต้องมีกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้มีpop-up แจ้งเตือนที่โทรศัพท์นะคะ ว่ามูเต Tarot by Muay Muay มาแล้วนะคะ คลิปต่อไปมาแล้วก็ดูสักหน่อยนะ ดูแล้วก็อย่าลืมคอมเมนต์นะคะ จะได้เป็นกำลังใจให้หมวยนะคะ คอมเมนต์อะไรก็ได้ everything อะหมวยรู้แหละว่า FC ของหมวยอะใครคนไหนอย่างเงี้ยนะคะ ก็ ถือว่าหมวยดูแล้วก็หัวเราะแล้วกันเนาะเป็นกำลังใจให้หมวยในคลิปต่อๆไปนะคะ เพราะว่าในแต่ละวันแล้วอะหมวยทำหลายอย่างแล้วก็เหนื่อยมากนะคะ ไม่รู้จะทำอะไรหลาย ๆ อย่างไปทำไมนะคะ ไม่ชอบอยู่เฉยอะเป็นตั้งแต่เด็กๆละ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ TikTok ก็มาติดตามด้วยนะ แค่มาส่องหมวยก็คืออัพ follow แล้ว แล้วก็เดี๋ยวจะมีการไลฟ์สดนะ หมวยอยากไลฟ์สดสักทีแหละ เพราะว่าสนุกมากในการไลฟ์สดของ TikTok เขาก็มี talent แหละ เขาก็มีtrick เทคนิคนะคะ หมวยก็เปิดเผยเลยสำหรับใครที่อยากขายของใน TikTok นะ ก็โพสต์ไม่ต้องจังหวะว่าจะต้อง fix ว่าเวลาช่วงไหนที่โพสแล้วได้เงิน แต่ว่า เทคนิคก็คือ ไลฟ์สดขายของหรืออะไรเราพูดอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ต้องไม่ต่ำกว่า 3-4 ชั่วโมงขึ้นไป หมวยเชื่อว่าแป๊บเดียวอะแป๊บเดียวจริง ๆ เวลาหมวยไลฟ์สดแล้วมันสนุกมันเพลินน่ะ คือเหมือนแบบหมวยพูดแล้วก็ยังไม่มี FC คนไหนมา มาคุยกับหมวยใช่ไหมหมวยก็ปล่อยกล้องไว้บางทีก็ส่องน้องดอลล่าบางทีก็แอบไปเข้าห้องน้ำบางทีก็เหมือนแบบว่าแอบไปกินข้าวก็มีนะคะ หมวยก็ไม่รู้ว่าจะ replay ไลฟ์สดอันได้ไหมแต่ว่าก็น่าจะเห็นแหละ FC ที่แบบว่ากดติดตามหมวยเนาะก็เดี๋ยวเราจะได้ไปเจอในไลฟ์สดแหละเพราะว่า December เดือนหน้าเดือนธันวามีวันหยุดยาวเยอะหมวยก็คงจะไม่ได้ไปไหนเป็นเด็กกรุงเทพนะคะก็คงจะอยู่แต่กรุงเทพแล้วก็อาจจะตั้งกล้องไลฟ์สดกับดอลลาร์เนี่ยแหละนะคะก็ คอย cheer up และเป็นกำลังใจให้หมวยด้วยอนาคตนี้ก็อาจจะมี Product แหละแบบก็อยากเป็นแม่ค้าออนไลน์นะก็ฝาก FC ติดตามแล้วก็มาอุดหนุนหมวยด้วยนะคะ คิดค้นเองแล้วก็ปรับสูตรอยู่ตอนนี้นะคะรอจังหวะและโอกาสถ้ามันเป็นของหมวยก็เป็นของหมวยนะคะเพราะว่าหมวยใช้เองแล้วดีหมวยก็คืออยากให้ทุกคนแบบว่า มีสิ่งดีๆในชีวิตหมวยเนาะก็บ๊ายบายค่ะขอให้โชคดีแล้วก็ขอแบบว่าเป็นตัวแทนให้กับชาวราศีตุลนะปังมากปังที่สุดใน12ราศีก็ happy นะคะก็บ๊ายบายเดี๋ยวเราไปเจอกันในคลิปของความรักดีกว่าเพราะว่าหมวยปังในเรื่องของความรัก FC ส่วนใหญ่นะคะจะมาดูดวงเรื่องความรักก็สุดท้ายละคลิปนี้ก็เวิร์นเวอร์ท้ายคลิปยาวนิดนึงปังทุกหัวข้อชาวตุลก็เป็นที่น่าอิจฉาของราศีอื่นนะคะก็โอเคเป็นคนที่น่ารักเป็นคนที่แบบว่า ไม่มีพิษไม่มีภัยเนี่ยแหละก็คือชาวตุลนะคะใครๆก็อยากจะเข้ามาหาตุลนะคะก็โชคดีค่ะ happy ค่ะบ๊ายบาย